สวัสดีครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตาม ทางเพจ Facebook ของ The Station-THAI อยู่ในเวลานี้นะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตไลฟ์สดพิเศษนะครับ จาก Indoor Stadium นะครับภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก ซึ่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาเดิมนั้น จะมีพิธีเปิดการแข่งขัน บาสเกตบอลวีลแชร์บาสเกตบอล ชิงแชมป์โลกครับรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีนะครับ ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับ ทำให้ เพดานฝ้าเพดานนะครับภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเกิดถล่มลงมาครับเนื่องจากมีน้ำอุ้มขังอยู่ครับทานน้ำหนักไม่ไหวถล่มลงมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เนี่ยครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะทำพิธีใดๆได้นะครับในส่วนของพิธีเปิดการแข่งขันวีลแชร์บาสเกตบอลนะครับเนี่ยครับน้ำไหลทะลักเข้ามาท่วมเต็มภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากแห่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ล้มลงมามีเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับโชคดีนะครับไม่มี ความรุนแรงถึงกับเสียชีวิตนะครับเนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศ ถล่มลงมาเมื่อสักครู่นี้ครับไม่ถึง 2-3 นาทีนี่ครับ แล้วน้ำก็ทะลักมาต่อเนื่องเลยซึ่งผมเองก็คงจะไม่สามารถไลฟ์สดอยู่ได้นานครับ เพราะว่า ตอนนี้เพดานฝ้าเพดานทั้งหมดเนี่ยน่าจะ อุ้มน้ำนะครับ จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก น่าจะขังเต็มไปหมดเลยครับ โอ้โชคดีว่ามัน ถล่มลงมาก่อนที่จะมีการแข่งขันนะครับไม่งั้น นักกีฬาจาก10ประเทศที่มาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้เกรงว่าจะได้รับอันตรายนะครับ เนี่ยครับ ตก ถล่มลงมาก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เอง นี่ครับเป็นจุด ที่ถล่มลงมาครับ โอ้ดูแล้วไม่น่าจะทำการแข่งขันได้นะครับสำหรับ วีลแชร์บาสเกตบอล โอ้โหต้องบอกว่าโชคดีครับไม่มี ผู้ชมเข้ามาในช่วงที่ ฝ้าเพดานถล่มลงมานะครับแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ ของ ฝ่ายจัดการแข่งขันเตรียมการในพิธีเปิดอยู่นะครับก็โดนไปบ้างพอสมควรนะครับ
มี ทีมถ่ายทอดสด
มีเจ็บครับทีมถ่ายทอดสดนะครับ
โดนทับหัวไปเมื่อกี้
โอ้โห โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยครับ ก็ยังดีว่า ถล่มลงมาในช่วงยังไม่มีคนมายืนอยู่ในจุดที่จะทำ พิธีในส่วนพิธีเปิดการแข่งขันนะครับไม่งั้นจะจุดบริเวณนี้จะมีทั้งเจ้าหน้าที่มีของฝ่ายจัดการแข่งขัน แล้วก็จะมีนักกีฬาที่จะมาเข้าแถวรอในส่วนพิธีเปิดเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ถล่มเมื่อก่อนนี้ก็ไม่สามารถดำเนินการได้แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทางสมาคมจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนนี้ยังไงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับในส่วนนักกีฬานู่นตอนนี้ เข้าไปอยู่ด้านในกันหมดแล้วนะครับ โหจาก10ประเทศนะครับที่จะมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ครับ เนี่ยครับ ที่เห็นธงนี่มีสหราชอาณาจักรจีน ออสเตรเลียนะครับ สเปนสหรัฐอเมริกาแคนาดาเยอรมันนะครับ แอฟริกาใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยเจ้าภาพนะครับ ซึ่งหลังพิธีเปิดนี่ก็จะเป็น คู่เปิดสนามนะครับระหว่างไทยกับแอฟริกาใต้ นี่ครับตอนนี้โอ้โหนุ่น ฝั่งตรงข้ามไกลๆนะครับนักกีฬาหลบเข้าไปอยู่ด้านในกันหมดเลยครับ เพราะว่าอาการฝ้ามันอมน้ำมันซับซึมน้ำไม่เยอะครับ ทานน้ำหนักไม่ไหวก็ถล่มลงมาเลยครับ ก็มีเจ้าที่ถ่ายทอดสดได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับโชคดีว่า ไม่มีใครที่ ได้รับบาดเจ็บมากนะครับโอ้โหแต่น้ำนั้นลงมาท่วมขังบริเวณด้านล่างหมดเลยนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะสามารถดำเนินการอะไรได้นะครับ โอ้โหผมเองก็นั่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุไม่มากนักนะครับโชคดี ว่าไม่ได้ไปนั่งอยู่ฝั่งด้านนั้นพอดี แต่ดูแล้วก็อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าน่าจะมีลักษณะของฝ้าเพดานที่ยังซึมซับน้ำอยู่น่าจะเยอะอยู่ครับ
พี่ระวังนะพี่
โดยรอบเลยนะฮะ
อาจจะมี
ทั้งหมดเลยนะครับของภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากอย่างนี้นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าจะดำเนินในส่วนของพิธีเปิดการแข่งขันและการแข่งขันต่อได้นะครับ คงจะต้อง ไปแก้ไขปัญหากันนะครับว่าจะไปเปลี่ยนสถานที่ในการจัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างไรหรือว่า จัดการแข่งขันกันต่ออย่างไรนะครับแต่ว่าในตรงนี้เนี่ย ต้องปิดการใช้งานไปเลยครับโดยอัตโนมัติครับน้ำนี่เข้ามาท่วมขังเต็มบริเวณ ที่จัดเป็นเวทีของพิธีเปิดการแข่งขันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำไหลลงมา เยอะแยะเลยครับจากฝ้าเพดาน ที่ถล่มลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญที่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากนักนะครับ ก็ ฝ้าถล่มลงมาก่อนที่จะมีพิธีเปิดการแข่งขันในเวลา 17 นาฬิกานะครับ และตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะครับด้านนอก นี่ครับก็คือบรรยากาศภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งจะใช้ใน พิธีเปิดการแข่งขันนะครับ 2023 IWBF Wheelchair Basketball รุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีหญิงชิงแชมป์โลกนะครับกำหนดการแข่งขันกัน 1 ตุลาถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ ฝ่ายจัดการแข่งขันเลือกเอาวันนี้ครับวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ มาเป็นพิธีเปิดการแข่งขันในเวลา 17 นาฬิกาครับ แต่ขอยืนยันครับตอนนี้ไม่สามารถดำเนินการกิจกรรมใด ๆ ได้นะครับ ภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากแห่งนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่นำมารายงานสดให้ได้ติดตามกันครับ สวัสดีครับ